วันนี้เมาครับ แต่ เราเมาอยู่บ้านไม่ได้ขับครับ ไม่ได้ขับก็เลยไม่หนักหัวใครนะครับ ช่วง7วันอันตราย มีคนตายแต่ละปี หลายร้อยคน200-300คนตลอดนะครับนี่ช่วงไม่ผ่านมาเมื่อหัวค่ำก็มีข่าว ตาย30ศพ ซึ่งเป็นอะไรที่ อยากให้ ไม่เกิดขึ้น นะ ผมมีวิธี7วันอันตรายนะครับ ฮัลโหล7วันอันตรายเนี่ยเราก็กำหนดความเร็วของรถยนต์ ให้วิ่ง80กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ100กิโลเมตรช่วงแรกๆก่อนก็ได้อาจจะรับไม่ได้100กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทุก รถ ทุกคัน ก็ ยกเว้น รถพยาบาลรถตำรวจรถกู้ภัยและ รถ อะไรที่มันจำเป็นนะเช่นอาจจะเป็นรถทัวร์ก็ได้เพราะว่าเขาทำธุรกิจใช่ป่ะ อาจจะ ให้สัก120อะไรเงี้ย100 120เงี้ย แต่รถส่วนบุคคลเนี่ย ได้แค่80หรือ100แล้วแต่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ถ้าใครเกินนะครับถ้าใครคิดว่าทำไม่ได้เกินก็เสียค่าปรับไป ค่าปรับก็ตั้งให้มันแพงหน่อย สัก10,000ปรับปุ๊บ10,000เลย แล้วก็ 5,000 บาทเนี่ย ก็ให้ ตำรวจไป สถานีตำรวจนั้นๆนะ แล้วก็หรือไม่งั้นก็ให้กรมตำรวจไป อีกครึ่งหนึ่งอ่ะให้กรมตำรวจไปอีกครึ่งหนึ่งก็ให้สถานีนั้นๆไป ผมว่ามันจะดีนะครับเพราะว่าเขาจะได้ทำงานแบบขยันขันแข็งเพราะว่าวันหยุดเขาก็ไม่ได้หยุดนะ แล้วอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เอาไปซื้ออุปกรณ์ไอ้มาตรวจจับในคราวต่อไป ถ้าไม่มี ก็ให้มันติดคุกไปเลย ติดคุกสัก7วัน ไม่ต้องให้ติดเปล่าให้ไปฝาดถนนก็ได้ ได้เข็ด นะครับ แล้วก็ อะไรอีกอ่ะผมคิดว่า มันแค่7วันน่ะเราแค่กำกับแค่7วันวิ่ง80กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้คุณอยู่เชียงใหม่เลย คุณอาจจะไปช้าอีกสักวันหนึ่งถามจริงมันจะตายไหม กับถ้าคุณวิ่งเร็วแล้วมันจะตาย นะมันจะตายแน่นอน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงประสานงาผมว่ายังไม่ตายเลยครับ มันช้าแต่ชัวร์ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ในเมื่อเขาเดินงาน เดินทางช้านะครับเราก็สะสมเวลาให้เขาอย่างเช่นเคยหยุดกี่วันเนี่ยสมมุติว่าปีใหม่หยุด5วัน7วันก็บวกไปอีกสักวันบวกไป2วันเลยรัฐบาลใจถึงหน่อยบวกไปเลยนะครับ ให้หยุดเพิ่มอีก2วันแต่คุณต้องวิ่งในระยะทางเท่านี้ในช่วง7วันอันตรายนี้ ทำไม่ได้ก็เสียค่าปรับ พัฒนาประเทศแล้วก็ส่งเสริมให้ตำรวจมีรายได้นะ ซื้ออุปกรณ์ ก็แค่นั้นเองนั่นคือ1วิธี อีกวิธีหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาพูดคิดไม่ออกเมา แค่นี้ครับ อ๋อนึกได้แล้ว อีกวิธีหนึ่ง ก็ เลิกซะ เลิกปีใหม่ ตลกใช่ป่ะ ไม่ใช่เลิกเลยแต่หมายถึงว่าให้หยุด31กับ1 2วัน2วันคนก็ไม่กลับบ้านหรอกเพราะว่ามันหยุดแค่2วันการท่องเที่ยวก็คงไม่เสียสักเท่าไหร่ แต่ เอาเวลาอีกที่น่าจะหยุดได้อย่างเช่นอีก3วัน5วัน7วันอะไรเนี้ยแล้วแต่นะก็คือโอนวันหยุด ให้เป็นวันลาพักร้อนแทน เพราะงั้นถ้าเขาทำงานบริษัท หรือค้าขายหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะโทรคุยกันเองว่าญาติเนี่ยเอ้ยมึงจะหยุดวันไหนเดี๋ยวก็เจอกันก็คือว่า บ้านใครบ้านมัน รวมญาติกัน ถามว่าเสียหายอะไรไหมก็ไม่เสียอะไรใช่ไหม ปัญหาตรงนี้มันแก้ได้ ผมไม่รู้นะ ผมคิดว่ามันก็เป็นทางออกที่ดี ก็ลองทำดูนะครับเห็นตายกันเรื่อยเดี๋ยวดูปีนี้ตายกี่ศพ ผมสงสารญาติพี่น้องเขา นี่ลูกเมียผมก็ไปต่างจังหวัดถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวผมเองโดยที่คนอื่นขับรถเร็วหรือเมาหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมก็เสียใจอยากให้ประเทศชาติ ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้น กดไลค์นะครับ แล้วก็ส่งต่อ อยากจะมีอะไรที่ดีๆบอกให้เพื่อนๆทุกคนฟัง แย่